คลิปนี้เราจะมาพูดถึง ห้า ประเพณีแปลก ๆ จากทั่วโลกที่ไม่มีในประเทศไทย ที่คุณอาจไม่รู้มาก่อน หนึ่ง เทศกาลโยนทารก Baby Tossing Festival ประเทศอินเดีย ในรัฐกรณาฏกะประเทศอินเดียมีประเพณีที่เชื่อว่าการโยนทารกจากความสูงประมาณ สามสิบ ฟุตลงบนผ้าห่มที่อยู่ด้านล่างจะนำโชคดีและสุขภาพที่ดีมาให้ทารกนั้นประเพณีนี้มีการสืบทอดมาหลายศตวรรษแล้ว แต่แอดไม่แนะนำให้ทำตามนะ สอง เทศกาล Cheese Rolling Cheese Rolling Festival ประเทศอังกฤษ ที่เมืองกลูเชสเตอร์ในประเทศอังกฤษ มีประเพณีที่คนจะวิ่งตามก้อนชีสกลมที่กลิ้งลงมาจากเนินเขาสูงการแข่งขันนี้สนุกสนานและบางครั้งก็อันตรายผู้ชนะจะได้ก้อนชีสเป็นรางวัล
This is Jamie, he's just won the second man's race.
สาม การนอนในโลงศพ Coffin Night ประเทศเกาหลีใต้ ในเกาหลีใต้มีบริการที่เรียกว่า การฝึกนอนในโลงศพ ซึ่งผู้เข้าร่วมจะได้นอนในโลงศพเพื่อฝึกสมาธิและทบทวนชีวิตของตนเองประเพณีนี้เป็นส่วนหนึ่งของการฟื้นฟูจิตใจและการลดความเครียด ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับในประเทศไทยจะการนอนในโลงศพจะเป็นความเชื่อในการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาชีวิต สี่ เทศกาลปามะเขือเทศ ลาโทเมทีเน ประเทศสเปน ในเมืองบูโยประเทศสเปนมีเทศกาลปามะเขือเทศที่มีผู้เข้าร่วมหลายพันคนพวกเขาจะปามะเขือเทศใส่กันในถนนเป็นการเล่นที่สนุกสนานและเต็มไปด้วยสีสัน ห้า เทศกาลไล่ปีศาจ ครัมปัสเน็ก ประเทศออสเตรียในออสเตรียมีเทศกาลที่ชื่อว่าครัมปัสเน็กหรือคืนของครัมปัส ซึ่งเป็นปีศาจที่มาพร้อมกับเซนนิโคลัสในวันนี้ผู้คนจะแต่งกายเป็นครัมปัสและเดินไปตามถนนเพื่อไล่ปีศาจออกจากหมู่บ้าน ประเพณีเหล่านี้อาจดูแปลกประหลาดสำหรับคนไทย แต่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและความเชื่อที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนในแต่ละประเทศ แล้วเพื่อนๆล่ะมีความเชื่อแบบไหน